สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ชาแนลนะครับคลิปนี้จะพามาดูฤาษีผสมครับเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลที่สวยงามนะครับมีหลากหลายสีสันนะครับที่เราน่าปลูกนะครับ สีด่างขาวเขียวแดงนะครับชมพูอมม่วงนะครับสีขาวสวยมากนะครับผม เหมาะที่จะปลูกประดับสวนนะครับแล้วก็ปลูกง่ายมากเลยนะครับขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับ น้องก็ชอบแสงแดดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็สามารถอยู่ได้เนาะ นี่ครับผมอันนี้ผมก็ตั้งไว้นะครับกลางแจ้งเลยนะครับ ใบเขียวด่างเหลืองนะครับสวยมากนะครับต้นนี้นี่ผมซื้อมา ปลูกนะครับ ซื้อมาคู่กันกับสีแดงนะครับ เนี่ยครับกระถางหนึ่งเนี่ยแปดสิบบาทนะครับที่ตลาดพัฒนานิคมนะครับผมผมก็มาขยายพันธุ์ง่ายๆเลยแหละครับผม เนี่ยผมจะบอกเคล็ดลับดีๆนะครับว่าทำอย่างไรนะครับน้ำยาเร่งรากเนี่ยไม่ต้องเลยนะครับหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วเนาะคนที่ชอบปลูกฤาษีผสมว่าน้องเขาขยายพันธุ์ได้ง่ายจริงๆนะครับ เนี่ยครับ ที่นำมา คู่กันนะครับผมซื้อมาคู่กันเลยนะครับผม สองสายพันธุ์นี้นะครับซื้อมาในราคาแปดสิบบาทกระถางหนึ่งนะครับแล้วผมก็นำมาจิ้มนะครับปักชำแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆและ เอฟ ซี ไปบ้างแล้วนะครับผม สำหรับอันนี้ก็ได้ ลูกค้าใจดีนะครับแบ่งปันมานะครับผม นี่นะครับสีสวยๆนะครับมีหลากสีนะครับผม ก็ลูกค้าใจดีก็แบ่งปันมาครับผม แต่ตัวเนี้ยซื้อมาครับผมซื้อมาคู่กันกับตัวนี้เลยนะเนี่ยครับผม นี่ก็ เอฟ ซี ให้มานะครับผม เอฟ ซี ลูกค้านะครับแบ่งปันให้มาสีสวยมากครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็ เอฟ ซี ให้มานะครับผมลูกค้าให้มานะครับเพราะว่าชอบปลูกนะครับเราก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันแบ่งปันกันสำหรับคนที่ชอบฤาษีผสมนะครับท่านผู้ชมละครับอยากได้สีไหนบ้างนะครับก็สามารถทัก Facebook สุรชัยมนวังนะครับเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนกันได้นะมีสายพันธุ์นั้นสีนี้อะไรเงี้ยอยากได้สีใส่สีนี้ของเจ้าเออะไรเงี้ยก็ <laughs> เจ้าเอก็แบ่งปันได้นะครับผมเรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับนี่ผมก็มาจิ้มไว้นะครับ <laughs> ก็ขึ้นง่ายๆนะครับ ในช่วงสองสัปดาห์แรกเนี่ยน้องควรจะอยู่ในร่มก่อนนะครับถ้าไม่อย่างนั้นถ้าเอาออกมาตั้งกลางแดดเลยน้องเขาจะอาจจะสลบสลบแบบนี้แต่ถามว่าตายไหมไม่ตายนะครับผมเดี๋ยวน้องเขาก็ฟื้นนะครับน้องเขาสามารถอยู่กลางแจ้งได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แสงแดดร้อยฝนร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตั้งสวยๆนะครับ เวลานี่คือผมอยากให้มันมีกระถางเดียวนะครับรวมกันหลายสายพันธุ์ผมก็เลยจิ้ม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 นะ <laughs> ก็สวยเป็นอีกแบบนะครับผมก็ใส่กระถางไว้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูตอนเวลาน้องเขาสะพรั่งเต็มกระถางนะครับผมมันจะ อวดสีสันนะครับ แต่ละสีแต่ละสันนะครับ <laughs> กันนะเออเดี๋ยวผมจะไปดู พามาดูการปักชำกันง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ นับไปเลยสามข้อนะครับหนึ่งสองสามไม่ต้องสามก็ได้แค่สองข้อขอให้เขามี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 อ่าเนี่ยครับ ตามข้อแบบนี้รากเขาจะออกนะครับ แค่สองข้ออย่างนี้ก็ติดนะไม่ต้องถึงสามข้อก็ได้ เนี่ยฮะ เท่านี้ครับผม นำไปจิ้มลงดินเลยนะผมก็ไปจิ้มตามรั้วตามไรขึ้นเต็มไปหมดเลย <laughs> ครับผมแต่ช่วงนี้น้ำท่วมเดี๋ยวผมจะพาไปดู <laughs> บรรยากาศน้ำท่วมนะเนี่ยผมมาจิ้มจิ้มไว้เนี่ยติดหมดเลยนะครับ เนี่ย ข้างรงข้างรั้วเนี่ยครับ จิ้มจิ้มไว้ติดง่ายครับท่านผู้ชม เนี่ยเหน็บเหน็บจิ้มจิ้มไว้อย่างเงี้ยครับผม แต่ตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วนะหลายๆท่านมาดูคลิปจะเอว่าน้ำท่วมเนาะ นี่ผมจิ้มไว้ข้างรั้วนะครับผม ถ้าเรามีเนี่ยอันนี้ผมก็ เป็นกระถางนะครับ เพาะชำนะครับ เนี่ยครับ จิ้มลงไปเลยนะครับให้ตาเขาสัมผัสดิน นะครับอย่างเงี้ย ตาเขาสัมผัสดิน <laughs> อาทิตย์เดียวนะครับเดี๋ยวน้องเขาก็จะแตกยอดแตกใบใหม่ขึ้นมาง่ายๆเท่านี้นะครับไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากนะครับผม ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ครับเพื่อนเจที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่โคราชนะครับปุ๊กนะครับสาวโคราชนะครับผม ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ <laughs> P W O K นะครับปุ๊กสาวโคราชนะครับ ก็ปลูกนะครับน้องเนี่ยฮะ ตอนแรกผมเรียกน้องปุ๊กน้องปุ๊กเอาไปมาเอาไปมาเป็นเพื่อนกันนะครับเกิดปีเดียวกัน น้องเขาก็มีอ่า <laughs> น้องอีกแล้วเพื่อนเขาก็มีแบบหลายสีสันนะครับสวยๆก็ไปดูปุ๊กสาวเมืองโคราชได้นะครับก็ปลูกเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ชอบอ่า เนี่ยครับฤาษีผสมนะครับก็เป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะครับปลูกไว้ประดับสวนสดชื่นดีนะครับผม ชอบมากเลยนะครับสีโทนสีแบบเขียวเหลืองเนี่ยครับ เหลืองก็เหมือนทองเนาะเหลืองเนี่ยก็จะดุจทองดุจอะไร <laughs> นะครับเป็นสีมงคลนะครับผม อ่าสีแดงนี่ก็คือเฮงเฮงปังปังนะครับผมท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับกับการปลูกฤาษีผสมหรือไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลต่างๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ จงเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและพบกับจ๊ะเอ๋ชาแนลนะครับทำกินทำขายสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับว่างๆก็ไปเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หรือไปเที่ยว ท่องเที่ยวนะครับบ้านๆกับจ๊ะเอ๋กันนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ